สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้พบกันอังคารที่ 27 ธันวาคม 2022 วันนี้ฉลองอัครสาวก ผู้สำคัญองค์หนึ่งที่พระเยซูเจ้าทรงรักเป็นพิเศษว่าอย่างนั้นก็คือนักบุญยอห์นอัครสาวกนะครับวันนี้จึงขอนำเอา บท บรรยายเรื่องจดหมายของนักบุญยอห์นฉบับที่ 1 โดยนักบุญออกุสตินนักปราชญ์พระศาสนจักรนะครับพระสังฆราชมาบอกกัน ในหัวข้อบอกองค์ชีวิต เองทรงปรากฏมาในสภาพมนุษย์ ข่าวสารของเราคือพระวจนะผู้ทรงชีวิตเราประกาศให้ท่าน ทราบถึงพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่แรกเริ่มพระองค์ ผู้ที่เราได้ยินกล่าวถึงพระองค์ผู้ซึ่งเราได้เห็นด้วยตาของเราเองพระองค์ผู้ซึ่งเราได้สัมผัสด้วยมือของเราเองใครเล่าจะสัมผัสพระวจนะด้วยมือของตนได้เว้นแต่พระวจนะทรงรับเอากายและประทับอยู่ท่ามกลางเรา พระวจนะทรงรับเอากายอย่างแท้จริง เพื่อให้มนุษย์สัมผัสพระองค์ด้วยมือพระองค์ทรงรับเอากายในครรภ์ของพระนางพรหมจารี แต่พระองค์มิได้ทรงเริ่มการเป็นอยู่ในขณะนั้นเราทราบเรื่องนี้ตามนักบุญยอห์นกล่าวว่า พระองค์ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่แรกเริ่ม จงสังเกตดูว่าจดหมายของนักบุญยอห์นยืนยันถึงพระวรสารของท่านอย่างไรตามที่ท่านได้ยินมาแล้วว่าตั้งแต่แรกเริ่มพระวจนะทรงดำรงอยู่และพระวจนะทรงดำรงอยู่กับพระเป็นเจ้า บางคนจะตีความ ที่ว่าพระวจนะทรงชีวิตนั้นหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวถึงพระคริสตเจ้ามากกว่าเป็นพระกายของพระคริสตเจ้าเอง ซึ่งมนุษย์สัมผัสได้ด้วยมือแต่ขอให้เราพิจารณาข้อความต่อไปนี้และองค์ชีวิตเองทรงปรากฏมาฉะนั้นพระคริสตเจ้าเองคือพระวจนะทรงชีวิต และองค์ชีวิตทรงปรากฏมาอย่างไรพระองค์ทรงเป็นอยู่ตั้งแต่แรกเริ่มแต่ยังไม่ได้ปรากฏมาแก่มนุษย์ ทรงปรากฏแก่บรรดาทูตสวรรค์เท่านั้นซึ่งมองเห็นพระองค์และได้รับพระองค์เป็นปังฝ่ายจิต พระคัมภีร์กล่าวว่าอย่างไรมนุษยชาติได้รับประทานปังของบรรดาทูตสวรรค์ฉะนั้นพระวจนะ ทรงปรากฏในสภาพมีร่างกายโดยวิธีนี้พระองค์ผู้ซึ่ง เราเห็นด้วยหัวใจเท่านั้นทรงกลับเห็นด้วยตาและดังนี้เองพระองค์ก็ทรงรักษาหัวใจของมนุษย์ ในเมื่อหัวใจของเราเท่านั้นที่เห็นองค์พระวจนะได้ส่วนร่างกายก็ได้เห็นด้วยตาฝ่ายกายเช่นกันดังนั้นเราจึงมีทางแล้วที่จะเห็นพระกายแต่ไม่มีทางที่จะเห็นองค์พระวจนะพระวจนะจึงต้องรับเอากายเมื่อเราจะได้มองเห็นพระองค์ และเพื่อทรงรักษาเราในส่วนที่ทำให้เรามองเห็นพระองค์ได้นักบุญยอห์นกล่าวต่อไปว่า และ เราเป็นพยานยืนยันและประกาศให้ท่านทราบถึงพระองค์ผู้ทรงเป็นองค์ชีวิตนิรันดร ซึ่งเราประทับอยู่กับพระบิดาและปรากฏมาท่ามกลางเรา เราอาจพูดได้ง่าย กว่าว่าทรงปรากฏแก่เรา เราประกาศให้ท่านทราบถึงพระองค์ที่พวกท่านได้เห็น จงทำความเข้าใจความหมายของคำพูดเหล่านี้ให้ดีบรรดาศิษย์ได้เห็นพระเป็นเจ้าในสภาพมนุษย์หน้าต่อหน้า พวกท่านได้เห็นพระวาจาที่พระองค์ตรัส และได้ยินพระวาจานั้นและเมื่อถึงเวลาพวกท่านก็ประกาศข่าวสารแก่พวกเราดังนั้นเราก็ได้ยินเช่นกันแม้ว่าเราไม่ได้เห็นพระองค์ดังนั้นจะถือว่าพวกเรามีบุญน้อยกว่าผู้ได้เห็นและได้ยินพระองค์หรือถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมนักบุญยอห์นจึงกล่าวอีกว่า เพื่อพวกท่านจะได้มีส่วนร่วมกับพวกเรา พวกท่านได้เห็นพระองค์แต่พวกเราไม่ได้เห็นกระนั้นก็ดีพวกเราได้มีส่วนร่วมกับพวกท่าน และพวกเรา และพวกท่านร่วมอยู่ในความเชื่อเดียวกันและในการมีส่วนร่วมของเราอยู่ในพระเป็นเจ้าพระบิดาและพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ และเราเขียนดังนี้ เพื่อทำให้ความยินดีของท่านบริบูรณ์และบริบูรณ์ในการมีส่วนร่วมกับเราในความรักและความเป็นหนึ่งเดียวครับนักบุญยอห์นอัครสาวกที่บอกว่าเป็นศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรักเป็นพิเศษก็เป็นผู้นิพนธ์พระวรสารของท่านนักบุญยอห์น ท่านได้เขียนพระวรสารของนักบุญยอห์นนั้นท่านพี่น้อง อ่านแล้วก็พิจารณาดีๆ จะเป็นพระวรสารที่พูดถึงความสัมพันธ์พูดถึงความรัก ของพระเป็นเจ้าที่มีต่อมนุษย์เพราะชีวิตของท่านนั้นได้สัมผัส ได้ใกล้ชิดสนิทสนมและก็เป็นอัครสาวก ที่ติดตามพระเยซูเจ้าทุกหนทุกแห่ง แม้สุดท้ายอยู่ที่เชิงกางเขนขณะที่พระองค์สิ้นพระชนม์นั้นก็เป็นนักบุญยอห์นที่อยู่ที่นั่นเป็นตัวแทนของมนุษยชาติที่ รับ พระแม่มาเป็นมารดา โดยที่พระองค์ตรัสใน พระวาจาที่กางเขนเราทราบใช่ไหมยอห์นนี่คือแม่ของท่านแล้วก็บอกแม่พระบอกมารีหรือว่าแม่นี่คือลูกของท่านเราก็ทราบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของนักบุญยอห์นอัครสาวกนั้น สิ่งที่ท่านกล่าวในพระวสารนั้นจึงออกมาในลักษณะของ การบรรยายถึงความสัมพันธ์แห่งความรักที่ท่านมีต่อพระเยซูและชีวิตของท่านนั้นทั้งหลายทั้งหมดชีวิตนั้นก็มอบ แก่พระเยซูเหมือนกันและท่านเป็นอัครสาวก คนเดียวที่มีชีวิตที่ไม่ได้เป็นมรณสักขีนะมีนักบุญยอห์นท่านเดียว ส่วนประวัติของท่านนั้นได้สิ้นใจอย่างไรได้ตายอย่างไรนั้นก็ไม่ได้มีกล่าวถึงในความสำคัญตรงนั้นแต่ว่าเน้นความสำคัญของการเป็นศิษย์เป็นอัครสาวกที่พระองค์ทรงรักเป็นพิเศษและก็ทรง ให้เป็นผู้แทนของเราที่รับพระแม่มารีให้เป็น ผู้แทนของเรามนุษย์ที่พระแม่มารีก็รับเป็นบุตรนะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเราฉลองท่านนักบุญยอห์นอัครสาวก ผู้นิพนธ์พระวรสารด้วยนั้นพระวรสารของท่านนั้นก็เขียนออกมาจากชีวิต ของท่าน เขียนออกมาจากประสบการณ์ที่ท่านพบที่ท่านมีท่านเป็นและท่านอยู่กับพระเยซูเจ้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้วันนี้เราวอนขอท่านนักบุญยอห์นอัครสาวกเพื่อเราทุกคนจะได้มีชีวิตที่ เป็นเช่นเดียวกับท่านคือใกล้ชิดสนิทสัมพันธ์และเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าเสมอตลอดไป ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ